เสร็จแน่อีคำแก้ว เอ้ย
เฮ้ยไอ้เพน โอ้ย โอ้โหอะไรเยอะจังเลยวะเนี่ยเป็นไร สติดีวะ สติดีเพน
อ้า
อ้าวสุกัสไปไหนเนี่ยสุกัส
หนูไม่สู้ค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่งูสู้เอง น้องสุกัสหนีไปเลย
จะหนีไปไหน